การคาดการณ์อุณหภูมิปี 2569 แนวโน้มทั่วโลกและผลกระทบต่อประเทศไทย กรุงเทพมหานครข้อมูลจากองค์กรอุตุนิยมวิทยาโลก WMO และหน่วยงานด้านสภาพภูมิอากาศหลายแห่งชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกในปีพุทธศักราช 2569 คศ 2026 จะยังคงอยู่ในระดับสูงอย่างต่อเนื่อง โดยมีความเป็นไปได้สูงที่อุณหภูมิจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยในยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม พุทธศักราช 2393 ถึง 2443 เกินกว่า 1.5 องศาเซลเซียสสอดคล้องกับแนวโน้มภาวะโลกร้อนที่ทวีความรุนแรงขึ้น สำหรับประเทศไทยแม้จะยังไม่มีการพยากรณ์อุณหภูมิที่เฉพาะเจาะจงสำหรับปี 2569 จากกรมอุตุนิยมวิทยาแต่จากแนวโน้มระดับโลกและปัจจัยระดับภูมิภาคคาดการณ์ได้ว่าประเทศไทยจะเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยปกติเช่นเดียวกัน แนวโน้มอุณหภูมิโลกปี 2569 รายงานจากองค์การอุตุนิยมวิทยาโลก WMO ระบุว่าในช่วงปีพุทธศักราช 2568 ถึง 2572 มีแนวโน้มที่อุณหภูมิเฉลี่ยต่อปีของโลกจะสูงกว่าระดับก่อนยุคอุตสาหกรรมอยู่ระหว่าง 1.2 ถึง 1.9 องศาเซลเซียส และมีความน่าจะเป็นถึง 86% ที่อย่างน้อย 1 ปีในช่วงเวลาดังกล่าว จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสเป็นการชั่วคราว นอกจากนี้รายงานจากคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ IPCC ยังสนับสนุนแนวโน้มดังกล่าว โดยคาดการณ์ว่าโลกอาจมีอุณหภูมิสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสอย่างถาวรในช่วงระหว่างปีพุทธศักราช 2569 ถึง 2585 หากไม่มีการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิในประเทศไทย ปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่ออุณหภูมิของประเทศไทยในปี 2569 คือปรากฏการณ์เอลนิโย ลานิยา ENSO ซึ่งเป็นความผันผวนของอุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิก ข้อมูลจากแหล่งข่าวในประเทศหลายแห่งคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์เอลนิโยอาจจะกลับมาอีกครั้งในปี 2569 ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เอลนิโยจะส่งผลให้ประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งกว่าปกติ โดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อน มีนาคม พฤษภาคม อย่างไรก็ตามข้อมูลจากหน่วยงานระดับโลก เช่นองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา NOAA ณ ปัจจุบัน ข้อมูลถึงปลายปี 2568 คาดการณ์ว่าหลังจากสิ้นสุดปรากฏการณ์ลานิญาอย่างอ่อนๆ ในช่วงปลายปี 2568 ถึงต้นปี 2569 สภาวะอากาศมีแนวโน้มจะกลับเข้าสู่สภาวะเป็นกลาง ซึ่งหมายความว่าอิทธิพลจากปรากฏการณ์ดังกล่าวอาจไม่ชัดเจนเท่าในช่วงที่มีเอลนิโยหรือลานิญาที่รุนแรง ความแตกต่างของแบบจำลองการคาดการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอน และจำเป็นต้องมีการติดตามข้อมูลล่าสุดอย่างใกล้ชิดต่อไป ผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้น ไม่ว่าปรากฏการณ์เอลนิโยจะเกิดขึ้น หรือไม่แนวโน้มโดยรวมของอุณหภูมิที่สูงขึ้น จากภาวะโลกร้อนยังคงเป็นปัจจัยหลักที่จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในปี 2569 โดยอาจนำไปสู่ คลื่นความร้อน มีโอกาสเกิดคลื่นความร้อนที่รุนแรงและยาวนานขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่น ผู้สูงอายุเด็ก และผู้ที่มีโรคประจำตัว ภัยแล้ง ปริมาณฝนที่อาจน้อยกว่าปกติประกอบกับอุณหภูมิที่สูงขึ้น จะเพิ่มอัตราการระเหยของน้ำนำไปสู่ความเสี่ยงของภาวะขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ผลกระทบต่อภาคเกษตรกรรม พืชผลทางการเกษตรอาจได้รับความเสียหาย จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและขาดน้ำส่งผลต่อความมั่นคงทางอาหารและรายได้ของเกษตรกร ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มขึ้น สภาพอากาศที่ร้อนขึ้นจะส่งผลให้ความต้องการใช้เครื่องปรับอากาศและระบบทำความเย็นเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งจะสร้างแรงกดดันต่อระบบไฟฟ้าของประเทศ โดยสรุปแม้จะยังไม่มีตัวเลขคาดการณ์อุณหภูมิที่แน่ชัดสำหรับประเทศไทยในปี 2569 แต่จากแนวโน้มของอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับปัจจัยความไม่แน่นอนของปรากฏการณ์ ENSO ประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเป็นไปได้ที่จะเผชิญกับปีที่ร้อนกว่าค่าเฉลี่ย และติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างสม่ำเสมอเพื่อการวางแผนและปรับตัวที่เหมาะสมต่อไป